สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักสถานที่สำคัญ ของ จังหวัดยโสธรสองที่นะครับ คือ อันแรกที่แรกก็คือพระธาตุก่องข้าวน้อยนะครับสองคือสถานที่ ที่สองก็คือพญาคันคากที่สวนพญาแถนนะครับ อันดับแรกพระธาตุก่องข้าวน้อย บางคนก็รู้จักแล้วครับ บางคนก็ยังไม่รู้ คือพระธาตุก่องข้าวน้อยนี้เป็นการเตือนสตินะครับ คือตามตำนานเขาบอกว่า เออแม่กับลูกชายเออไปไปทำนานะครับ คือให้ลูก ลูกชายไปทำนาและแม่ก็เอาส่งข้าวตามทีหลังนะครับ และก็ แม่ไปส่งข้าวสายใช่ไหมครับ ลูกชายก็ โมโหโกธาว่าแม่ไปส่งข้าวช้า เนี่ยเวลาแม่เอาข้าวไปให้ไปให้ทาน ก็เห็นบอกว่าข้าวมีนิดเดียวของข้าวน้อยนิดเดียวไม่อิ่ม ก็เลยโมโหโกธาก็เอา แอก นะครับ อุปกรณ์ทำนา ตีแม่นะครับ จนเสียชีวิตแล้วก็มากินข้าวต่อข้าว ติบน้อยๆนั่นก็กินไปกินมาก็ไม่หมดนะครับ ก็คิดได้ ก็เลย สงสารแม่นะครับ ก็เลย ตัดสินใจ เออมาทำ พระธาตุ เพื่อเป็นสติเตือนใจ นะ ว่าตนเองได้ทำผิดลงไปแล้ว เออสถานที่แห่งนี้ก็อยู่ที่ เออบ้านตาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ทางไปอุบลราชธานี ห่างจากตัวเมืองก็อำเภอเมืองก็ประมาณไม่ถึงสิบกิโลนะครับ อ้าวส่วนที่สอง ก็จะเป็น พญาคันคากนะครับ หรือสวนพญาแถน อันนี้ผมก็จะพูดคร่าวๆนะครับทำไมถึงเป็นพญาคันคาก หรือภาษาไทยเขาเรียกคางคกครับ พญาคันคาก ตามตำนานนะครับ เขาบอกว่า เป็น ตัวแทนการขอฟ้าขอฝนนะครับ ถ้าฝนแล้งก็จะมีการแห่ พญาคันคาก ก็คือคางคกนะครับ เออซึ่ง จังหวัดยโสธรก็ที่เราทราบกันอยู่แล้วว่า เป็นประเพณีบั้งไฟนะครับบั้งไฟระดับ ประเทศเลยนะครับ หรือบางทีทุกวันนี้ก็จะมีต่างประเทศอย่างเช่นญี่ปุ่นเขาก็จะมาร่วม เอ่อมาร่วมแข่งขันบั้งไฟนะครับ เป็นระดับประเทศ อันนี้ผมพูดคร่าวๆนะครับ เบื้องลึกหรือรายละเอียดยังไงแล้วก็ไปศึกษา รายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เออบรรยากาศรอบๆก็น่าเที่ยวน่าชมนะครับ ซึ่งรายละเอียด ที่หอพญาคันคากที่เราไปวันนั้น เออก็จะมีสวยงามนะครับ ข้างในก็จะเป็น ก็จะเป็นอาคาร สี่ชั้น ที่จะเป็นการศึกษาประวัติของ พญาคันคากหรือคางคก อ่า แล้วก็ วัฒนธรรมบั้งไฟ ของชาวยโสธรนะครับ ข้างบนก็จะเป็น เอ่อ ชั้นที่สี่ก็จะเป็นตำนานพังของข้าวน้อยนะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆอีกอย่างหนึ่งก็เป็นวังพญานาคนะครับ พยังพญานาคก็เออแล้วก็เดินเข้าไป ก็จะเป็นประวัติเกี่ยวกับพญานาคหรือว่างู เออมีพิษทั้งหลาย เออแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาเดินดูรอบๆนะครับ จะมีรูปของบั้งไฟ บั้งไฟแล้วก็ บรรยากาศรอบๆเออ ที่เขาเรียกว่าวังลำทวนนะครับที่เราสถานที่ก่อสร้างตรงนั้นเออมีวิวสวยงามนะครับ เออใครไม่เคย มาใครไม่เคยไปก็ เชิญได้นะครับ ที่จะเข้าชม ที่จะเข้าชม พญาคันคากหรือวังพญานาคก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ คือ ซื้อบัตรเข้าชม อยู่ที่ สี่สิบบาทนะครับ ดูได้สองที่ ก็คือพญาคันคาก กับวังพญานาคครับ รายละเอียดยังไงทุกท่านก็ เข้ามาชมด้วยตาตนเองนะครับ หรือบรรยากาศก็สวยงามนะครับ สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัด หรือคนที่ไม่เคยเข้าไปชมก็ เชิญชมครับ รายละเอียดเกี่ยวกับคางคกหรือพญาคันคากนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นสัตว์ ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ ตามที่ปรากฏในรูปนี้ เขาเออมันเป็นสัตว์อันตราย คือเขาห้ามรับประทานนะครับ แต่ก็มีบางคนชอบรับประทาน ซึ่งเขาเรียก ให้ชวน ให้ชวนหน้ารับประทานหรือชวนหน้ากินก็คือเขาเรียกว่ากบมะระครับ แต่บางคนไม่ทราบก็เอาไปทานโดยตรงเลย แต่เขาคนที่เขาชอบทาน เขาจะรู้ว่าต่อมมีพิษมันอยู่ตรงไหนนะครับ เขาจะเอาต่อมมีพิษนั้นออกก่อน นะครับ แล้วก็ทานได้ แต่ถ้าใครกินแบบไม่รู้เรื่องอะไรก็คือ เหมือนกบทั่วไปเนี่ยก็อันตรายถึงชีวิตนะครับ เออก็อันนี้เป็นเรื่องเบื้องเบื้องเกี่ยวกับสัตว์นะครับ ไม่ ที่พูดนี่ไม่ไม่เกี่ยวกับวัฒนธรรมที่ ที่เป็นประเพณี อันนี้อันนี้เป็นสัตว์อันตราย นะครับ สำหรับสถานที่สวนพญาแถนสถานที่ตรงนี้ก็อยู่ในเขตเทศบาลอำเภอเมืองนะครับ มันจะอยู่ระหว่าง ตัวเมืองกับโรงพยาบาลยโสธรนะครับ ทางจาก ทางไป อุบลราชธานีนะครับ ทุกท่านก็ เข้ามาชมก็ ชมให้เต็มที่นะครับ บรรยากาศ สบายสบายนะครับ วังพญานาคนะครับ ตามที่เราได้พูด คร่าวๆไปแล้วนะครับ วังพญานาคก็จะมีรูป ของพญานาค มีประวัติของพญานาคและก็งูมีพิษตามที่เกินเกินมาเบื้องต้นนะครับ พญานาคนี้ ตามตำนานนะครับเกี่ยวตั้งแต่สมัยพุทธประวัติ เออเขาบอกว่านาคนี้ศรัทธาพุทธศาสนาอยากจะบวชเหมือนคนนะครับ แต่พระพุทธเจ้าไม่บวชให้เพราะว่าตัวเองเป็นสัตว์นะครับ เออทีนี้พระพุทธเจ้า ก็ พูด ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าให้กำลังใจกันนิดหนึ่ง บอกว่าอย่างนั้นนะครับ คือเวลาบวชบ้านเราเนี่ยไม่ให้บวชแต่ก็ให้เติมชื่อคำว่านาคต่อท้ายนะครับ ตามที่เราทราบกันอยู่ทุกวันนี้อย่างเช่นเราจะบวชก็ต้องบอกว่าบวชนาคอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมพูดเฉพาะ บางเรื่องนะครับ แต่อย่างอื่นก็จะมีนิทานปรัมปราอย่างเช่นผาแดงนางไอ่ก็เกี่ยวกับกระรอก นะครับ ฉะนั้น เรามาทางภาคอีสานหรือที่อื่นๆ อย่างเช่น ทางขึ้นโบสถ์ บางวัดก็จะมีรูปพญานาคอยู่หน้าโบสถ์นะครับ คือมันจะเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาตลอดนะครับ อันนี้ รายละเอียดหรือความชัดเจนความบันเทิงก็ให้ทุกท่าน เข้ามาชมนะครับ เออถ้าผมอธิบายไปมากแล้วก็ท่าน ผู้ชมจะไม่ผู้ชมจะไม่ ไม่อยากจะมาเพราะทราบหมดแล้วนะครับ เออดีนะครับ ให้ทุกท่าน มาเที่ยวมาชม เต็มกำลังเต็มความพอใจนะครับ เออสำหรับรายละเอียดผมก็จบเพียงแค่นี้นะครับ เอ่อสำหรับคลิปนี้ ถ้าทุกท่านทราบรายละเอียดจากอะไรได้จากเพิ่มเติม ก็ให้ติชมเข้ามาข้างล่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ